สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับมาทำการสมัครใช้ไลน์กันนะครับผม ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับถ้าหากเพื่อนๆใช้ Apple นะครับก็เข้าไปดาวน์โหลด ไลน์ ใน App Store นะครับแต่ถ้าหากเป็นระบบบริการ Android นะครับก็เข้าไปใน Google Play นะครับผมก็ไปดาวน์โหลด โดยพิมพ์เข้าไปคำว่า ไลน์ นะครับก็จะเจอนะครับหลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดมาครับพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็จะเพื่อนๆก็จะเห็นนี่นะครับคำว่าเปิดนะครับก็คือเปิดใช้แอปพลิเคชันนั่นเองนะครับผมซึ่งของอ่า Android ก็เหมือนกันแต่ในการสาธิตในการทำครั้งนี้นะครับผมใช้ Apple ในการสมัคร ไลน์ นะครับผมอันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็กดเปิดจากนี่ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆจะออกจากหน้าจอ App Store นะครับแล้วก็ไปกดจากหน้าจอเลยก็ได้นะครับอันนี้ผมเปิดจากในแอป หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ อ่ะเมื่อเปิดเสร็จปุ๊บเพื่อนๆเข้าไปสู่หน้าจอแรกนะครับของ ไลน์ นะครับคือหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้จะเป็นการ
สมัครใช้บริการ ไลน์ นะครับ โดยจะขึ้นเป็นไอคอนด้านล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เขียนว่าเข้าสู่ระบบกับสมัครใช้งานนะครับ กรณีถ้าเรามีบัญชีอยู่แล้ว เราก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ แต่ถ้าหากยังไม่มีบัญชีก็สมัครใช้งานนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมยังไม่มีบัญชีการใช้งานนะครับ ผมก็ต้องกดคำว่าสมัครใช้งานนะครับ
เมื่อถึงหน้าจอนี้นะครับเป็นหน้าจอหลังจากที่เรา ได้ทำการกดสมัคร ใช้บริการ ไลน์ นะครับผมก็จะเข้าสู่หน้าจอที่สองซึ่งหน้าจอนี้ก็ จะให้เราได้ทำการใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับของเรานะครับผมซึ่งเราก็ต้องทราบอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง iPhone เองเขาก็จะมีไกด์อยู่ข้างล่างอยู่นะครับมีไกด์แล้วเราก็กดใส่เข้าไปเลยก็ได้ นะผมก็ใส่เบอร์ผมเข้าไปแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผม เราก็กดปุ่มสีเขียวครับเป็นลูกศรไปครับต่อไปเนี่ย ก็จะมี ข้อความขึ้นมาว่าจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งรหัสยืนยันนะครับไปยังเบอร์โทรศัพท์หมายเลขนี้นะครับเราก็หลังจากนั้นเราก็กดส่งนะครับแต่ถ้าเผื่อเรากดยกเลิกคือก็จบนะครับก็ไม่ไม่ไม่ไปต่อแล้วครับเราก็ต้องกดส่งนะครับเพื่อจะได้สมัครให้สำเร็จนะฮะ ครับหลังจากนั้นเราก็รอครับสังเกตไหมครับจะมีจุดปะหกจุดเห็นไหมครับมา
หลังจากนั้นนะครับก็จะมีข้อความนะครับ แล้วก็ใส่เลขหกหลักด้านล่างนะครับ สามหกสามห้าสามสาม ลงไปนะครับผมในช่องที่เป็นจุดไข่ปลานั่นนะครับ หรือกดมันก็จะเข้าอัตโนมัติครับ กรณีที่เรายังไม่เคยมีบัญชีมาก่อนนะครับ เราก็กดสร้างบัญชีใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีของเบอร์ใหม่ของผมนะครับ แต่เป็นเบอร์เวียนนะครับ ก็มีคนเอาไปสมัครไลน์มาก่อนนะครับผม ซึ่งก็จะมีทางไลน์เองนะครับเขาก็จะขึ้นว่ามีผู้สมัครไอ้นี่มาก่อนชื่อนี้นะครับ ผมอ่านไม่รู้เรื่องหรอก แต่มันไม่ใช่บัญชีของเรานะครับ เราก็กดคำว่าไม่ใช่บัญชีของฉันนะครับ เพื่อทำการสมัครใช้บริการไลน์ใหม่อีกครั้งนะครับ
ไม่ไม่ใช่บัญชีของฉันนะครับเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดไปปุ๊บนะครับถัดมาก็จะเจอหน้าจอนี้ครับคุณมีบัญชีแล้วหรือไม่นะครับเราก็กด คอลัมน์ด้านด้านล่างเลยนะครับสร้างบัญชีใหม่นะครับกดไปเลย เมื่อกดเข้ามานะครับคราวนี้เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้เขาจะเขียนว่าสร้างบัญชีใหม่ครับเอาละคราวนี้ เราจะต้องทำอะไรบ้างครับเห็น จุดที่กระพริบนี่ไหมครับ ก็คือเราก็คือใส่ชื่อที่เราต้องการจะตั้งไลน์ของเรานะครับ ว่าเราต้องการตั้งชื่ออะไรเราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วถัดมาเพื่อนๆจะเห็นเป็นรูปวงกลมและมีรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็คือ รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งเราจะใส่ภาพ ที่เราถ่ายใหม่ก็ได้ หรือกดเข้าไปเนี่ยจะสามารถเลือกรูปจากอัลบั้มของเราใส่เข้าไปก็ได้นะครับผม ครับ อันนี้ก็ผมจะเริ่มจากรูปวงกลมแล้วมีรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะมี ฟังก์ชันเลื่อนขึ้นมานะครับ จากด้านล่างของโทรศัพท์นะครับ จะมีคำว่าเปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องคือหมายว่าเราถ่ายภาพสดเข้าไปเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ การแบบที่สองคือเลือกรูปจากวิดีโอนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ซึ่งผมจะทำการถ่ายรูปผมเองเป็นโปรไฟล์นะครับ พอมันมาครับ เราก็กดด้านล่างต่อเลยครับ แบบง่ายๆนะ สมัครแบบง่ายๆครับ กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ภาพผมขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชื่อเข้าไปครับ อ่ะ ผมจะใส่ง่ายแล้วกันนะครับ อ่ะสีเขียวขึ้นมาครับ ซึ่งจากแต่ก่อนคือไม่มีขึ้นมานะ อันนี้คือเราได้ทำการตั้งเสร็จแล้วเนาะ เรากดไปเลยครับ เมื่อกดไปครับผม เห็นไหมครับ คราวนี้เขาจะมาเข้าสู่หน้าจอกำหนดรหัสผ่านนะครับ ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยเราก็อ่านนะครับว่ารหัสผ่านต้องประกอบด้วยอักษรภาษาอังกฤษหนึ่งตัว ตัวเลขหนึ่งตัว และตัวอักษรอื่นที่คุณต้องการอีกอย่างน้อยสี่ตัวครับผม เราก็ใส่ได้เลยอ่ะเริ่มกำหนดเลยครับคราวนี้ครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการใส่ password นะครับ คืออันแรกเนี่ยใส่ password อันแรกเป็นหลักก่อน แล้วก็อันที่สองคือต้องใส่ตรงอันแรกนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงกันคือไม่ผ่านนะ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมี ลูกศรถัดไปนะครับ สีเขียวๆเห็นไหมฮะ ขึ้นมาเหมือนกัน เราก็กดไปเลย เมื่อกดไประบบก็จะทำการประมวลผลสักครู่นะครับ เราก็รอ เมื่อรอเสร็จปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ก็เข้าสู่หน้าจอตั้งค่าการเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วคราวนี้มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาหนึ่งเขียนว่าการเข้าถึงรายชื่อติดต่อครับ ผู้ใช้ต้องอนุญาตให้ไลน์เข้าถึงรายชื่อติดต่อเพื่อให้สามารถใช้ฟีเจอร์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติได้ เราก็กดตกลงไปเลยนะ นะครับ แล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลรายชื่อติดต่ออุปกรณ์ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ไลน์อะไรเงี้ยเรากดตกลงไปเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะ หลักๆ คือต้องมาดูตรงนี้ครับ เพิ่มอัตโนมัติไปเลยง่ายๆนะครับ เราก็กดลูกศรด้านล่างไปเลยนะครับ ถัดไป พอกดถัดไปเสร็จปุ๊บ เอาละครับ คราวนี้ ก็รอครับ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่า privacy ก็คือเป็นกฎระเบียบของ ไลน์ นั่นเองนะครับ ในการใช้งานนะ ก็เพื่อนๆก็จะเสียเวลาอ่านหรือไม่อ่านก็แล้วแต่ครับ แต่หลักๆคือห้ามปอบปฏิเสธนะครับ ถ้ากดปฏิเสธนี่จบข่าวครับ คือสมัครไม่สำเร็จครับ ต้องกดยอมรับเท่านั้นครับ อันนี้เขาบังคับนะ แล้วก็จะมาเจอ รายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลของท่านอีกครับ อันนี้ก็จะมียาวเฟ้ยอีกแล้วครับ อันนี้มีสองคอลัมน์ครับ ก็คือยอมรับและให้ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งอุปกรณ์แก่ไลน์นะครับ ยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้ อันนี้หมายความว่าเราจะติ๊กหรือไม่ติ๊กยอมรับก็ได้นะครับ แต่อีกอันนึงคือยอมรับและเปิดใช้ไลน์เบคอนยอมรับหรือไม่ก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้นะครับ แปลว่าเราเราไม่ต้องติ๊กก็ได้ครับ เรากดตกลงไปเลยก็ได้ครับ
มันก็จบเหมือนกันนะครับผมแค่นั้นเองเพราะบางคนอาจจะไม่สะดวกให้ให้ไลน์เนี่ย มาจับตำแหน่งของเราว่าเราอยู่ตรงไหน ว่าเราใช้อุปกรณ์ตรงนี้ตรงไหนเงี้ยผมจะ กดอ่ะในเบื้องต้นผมจะกดยอมรับไปทั้งคู่แล้วกันนะแต่ถ้าเผื่อไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะผมกดอย่างนี้ไปแล้วกัน เปิดใช้บริการอ่าหาตำแหน่งที่ตั้งอันนี้คือมันจะสัมพันธ์กับตัวเครื่องนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อเรายอมรับตรงนี้ จี พี เอส ของตัวเครื่องก็ต้องเปิดด้วยซึ่งผมปิดไว้ไงมันก็มันก็จะแจ้งเตือนเราผมก็ต้องไปตั้งเปิดก่อนว่างั้นเถอะ เดี๋ยวผมใช้เวลาสักครู่แป๊บหนึ่งครับ ผมก็ต้องไปที่ความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ไป ตรงเขียนว่าการบริการหาตำแหน่งที่ตั้งนะครับผมก็ต้อง เปิดแล้วครับตอนนี้ อ่าโอเคครับเมื่อ เมื่อเปิดเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับเอาละคราวนี้เราก็ย้อนกลับไปเลยผมย้อนกลับไป อ่ะมันจะเด้งเข้าอัตโนมัติเลยนะครับต่อไปผมก็กดต่อไปได้เลยนะครับ อนุญาตให้ไลน์ติดตามกิจกรรมของคุณในแอปและเว็บไซต์ของบริษัทอื่นหรือไม่นะครับ ผมขอไม่ไม่ไม่ให้ติดตามนะครับ โอเค ไลน์ต้องการที่จะใช้บลูทูธส่งข้อความข่าวสารให้กับบริการ ผมก็ไม่อนุญาตครับอ่ะ ไลน์ต้องการที่จะส่งแจ้งแจ้งเตือนให้คุณอ่ะผมอนุญาตครับ เสร็จครับก็เราค่อยเข้าเข้าสู่หน้าจอหลักของตัวเครื่องนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีหน้าผมครับที่ผมได้ตั้งค่านะแล้วก็เป็นชื่อไลน์ของผมชื่อว่า test line one นะครับผมหลังจากนั้นพอเพื่อนเข้ามาหน้าจอนี้นะครับ เราจะไปยังไงต่อครับคราวนี้หลักๆนะครับที่ผมแนะนำก็คือเราต้องไปตรงรูปเฟืองไปตรงนี้ พอเข้ารูปฟันเฟืองเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็มาตรงคำว่าโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ก็ยังมีหน้าผมนั่นแหละเหมือนเดิมนะครับผมส่วนชื่อก็เป็นชื่อที่ผมตั้งคือ test line one นะฮะ ส่วนสถานะผมก็ไม่ตั้งค่าครับอันนี้ก็แล้วแต่ครับบางคนอาจจะโสดมีแฟนแล้วอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าหลักๆคือเราต้องใช้ตรงนี้ครับ ไลน์ ไอ ดี ครับ ไลน์ ไอ ดี ผมไม่ยังไม่ตั้งค่าครับ ไลน์ ไอ ดี คืออะไรครับอย่างกรณีว่าเราต้องการให้อ่าให้ ไลน์ ไอ ดี เพื่อนเพื่อนถามเอ้ย ไลน์ ไอ ดี อะไรวะอะไรเงี้ย เราก็อาจเราก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ครับ อ่าอย่างผมก็จะตั้ง ไปเลยครับ test ตั้งว่า test แล้วกันนะอ่า test one ครับอ่าผมตั้งครับผมแล้วก็ตรวจแล้วก็มากดตรงเสียมพื้นผ้าเขียวๆเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบว่ามีคนใช้ไลน์นี้นี้ไหมนะครับผมก็กดไป อ่ามีผู้ใช้แล้วครับเราก็ต้องตั้งใหม่ครับอ่ะอ่ะลาสลัดอ่ะผมไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ลาสลัด หนึ่งหนึ่งสองนะครับอ่ะ อ่ะใช้ได้แล้วครับเห็นไหม อันนี้ก็คือไลน์ดีผมก็จะเป็นลาสลัดหนึ่งสองครับถ้าหากหากหากเราเอาไลน์ดีนี้นะครับเราก็กดบันทึกไปเลย ครับพอหลังจากนั้นนะครับพอพอพอเราตั้งไลน์ดีเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับคราวนี้เวลาเพื่อนขอไลน์ดีเราเราก็บอกเขาไปเลยครับว่าลาสลัดหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ไลน์ดีอันนี้ได้เลยนะครับผม
ครับ หรือว่าถ้าเผื่อว่า ไม่เพิ่มจากไลน์ ไอ ดีนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะให้เพื่อนเพิ่มจาก เบอร์โทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเพิ่มได้สองแบบคือ ไลน์ ไอ ดี กับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็เบอร์นี้แหละนะครับผม แล้วถัดมานะครับ คราวนี้กรณีว่าเมื่อเราสร้างไลน์แล้วคราวนี้เปิดว่าเราต้องเราไปหาเพื่อนแล้วเราต้องการเพิ่มเข้าเป็นเพื่อน เราถาม ไอ ดี ไลน์เข้ามา เราจะไปทำยังไงต่อล่ะกับไอ้ไลน์เนี่ยเราใช้ไม่เป็นน่ะ เราก็เข้าไป อยู่ในหน้านี้ก่อนนะครับ หน้าหลักนี่แหละ เห็นรูปคนแล้วมีเครื่องหมายบวกไหมก็คือเพิ่มเพื่อนนั่นเองนะกดเข้าไปเลยครับ ปุ๊บ เพื่อนเพื่อนเห็นอะไรไหมครับ มันก็จะมี เชิญ คิว อาร์ Code ค้นหานะครับ เราก็นี่เลยกดค้นหานะครับ เห็นไหมครับ พอกดเข้ามาคำว่าค้นหาแล้วเจออะไรครับ ก็จะเห็นคำว่า ไอ ดี กับหมายเลขโทรศัพท์ ก็คือเพื่อนเราเนี่ยต้องถามเขาให้มาเป็นเป็น ไลน์ ไอ ดี ไหม ถ้าเป็น ไลน์ ไอ ดี เราก็เพิ่มจากที่เขียนว่า ไอ ดี เนี่ยเครื่องหมายไอ้ไข่ปลาเนี่ยคำว่า ไอ ดี นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนว่าเอ้ยเพิ่มจากหมายเลขโทรศัพท์ไปเลยเพื่อนเงี้ย เราก็ต้องมาติ๊กตรงหมายเลขโทรศัพท์นะครับ มันถึงจะหาเขาเจอนะ ถ้างั้นมันจะค้นหาไม่เจอว่างั้นเถอะครับ เราก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเสร็จปุ๊บก็กดค้นหาก็จะเจอเขาแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับ วิธีการ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้สอนเพื่อนๆนะครับ ในการสร้าง ไลน์ของเราเองนะครับ กรณีว่าไม่เคยมีไลน์มาก่อนนะครับ แล้วก็ หรือว่าลักษณะคือเราต้องการเอาเบอร์ใหม่สร้างไลน์นะครับ จะสร้างยังไงนะครับ สร้างแล้วเข้าไปตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ผมก็จบลงเพียงนี้นะครับสำหรับช่อง Rukby Variety นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ